จากที่เคยถามไปว่าในกรณีที่เราตัดต่อวิดีโอเสร็จแล้ว แต่ว่าลืมใส่ title เนี่ยเมื่อต้องการจะใส่ title จะทำอย่างไร เฉลยก็คือ ในกรณีที่เราต้องการจะใส่ title นั้นก็ให้เลื่อน playhead มาที่ต้น track จากนั้นก็เลือกว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ ในที่นี้สมมุติว่าต้องการจะใช้เวลาในการทำ title ทั้งหมด ห้า วินาที ก็คลุมพื้นที่ทั้งหมด ห้า วินาทีตั้งแต่ต้น track มา จากนั้นก็คลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือก insert time เราก็จะได้พื้นที่ทั้งหมด ห้า วินาทีตามที่เราได้กำหนดเอาไว้ โดยคลิปต่างๆ หรือว่า callout ต่างๆ ที่อยู่บนไทม์ไลน์นั้นทั้งหมดก็จะถูกเลื่อนไปทางด้านขวา เราก็จะสามารถใส่ title ตามที่เราต้องการได้